没有国际护照怎么去美国？
ตอนนี้เราข้ามจากชายแดนมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เข้า
我怎么去中国？我只是说我现在我用边民证方便吗？
เมืองสุไหงโกลกแล้วนะครับ
没有那么多手续。
นี่เรามาสุไหงโกลกแล้วความแตกต่างระหว่างฝั่งนู้นกับฝั่งนี้
啊？
เป็นยังไงนะครับ
你跟他们讲的话是讲的马来话是吧？
ก็ดูเอานะครับ สุไหงโกลกนี่เป็นเมืองด่านนะครับก็ คึกคักนะครับ ดู สวยงามนะครับการตกแต่งสายไฟนะครับโอ้ สวยงามมากๆนะครับผมไม่ได้มานี่เป็น10 ปีแล้วนะครับโกลกเนี่ย
Police.
นะ ตอนนี้เราก็จะไป โรงแรมนะครับที่พักนะครับ เรายังไม่ได้หากินเลย เราไปหากินข้าวก่อน
这些地方林总你太熟悉了。
เดี๋ยวลง ไปโรงแรมเสร็จแล้วก็ไปหา